ผู้บ่กินเพิ่นว่านะครับเพราะฉะนั้นสร้างเอาเฮ็ดเอานะครับฝากมาเพิ่นก็นะครับบุญก็ได้กับคนฝากคุณเด้ครับ เอาเข้าแถวต่อกันนะครับเด้อจะแซงคิวจะแซงคิวครับแล้วพร้อมกันคือเก่าเอาแล้วพร้อมกันนะครับคนสุดท้ายก็แล้วพร้อมหมู่คือเก่านะครับเฮ็ดจังได๋ก็หนีก่อนหมู่บ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าแถวต่อกันนั่งสักวันก็ได้ครับผมนั่งสักวันก็ได้ครับมันบกมันบังพอยุติมาใส่ นะครับวันนี้มือนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ของเฮานะครับวัดบ้านเฮา มีพระจำพรรษาทั้งหมด5 รูปนั่นกันนะครับนี่เขาเรียกว่าองค์ ครบองค์กฐินว่าหั่น นะครับ5 รูปนี่นะครับครบองค์กฐินพอดีเลยนะครับตามประเพณีธรรมดาแล้วนะครับพระจำพรรษาอยู่ในวัดนี่ต้องให้ครบ5 รูปเพิ่นค่อยสิปักกฐินว่าซั่นเถาะนะครับบัดนี้วัดบ้านเฮานะครับมื้อนั้นก็ได้มาคุยกับหลวงพ่อใหญ่อยู่นะครับว่าหลวงพ่อใหญ่ว่านิมนต์มาพระคุณเจ้ามาอีก2 รูปนะครับมันก็เป็น4นะครับผมก็เลยว่าโอ้หลวงพ่อใหญ่ไปหามาอีกจากรูปเบิ่งแนเพียงราคาครบ5นะครับให้มันได้ครบองค์กฐินนะ หลวงพ่อใหญ่ก็ว่าโอ้จักสิไปหาใส่บ่ว่าเป็นเดชะบุญนะครับมื้อนี้พระบวชใหม่นี่ครับบวชมื้อนี้นะครับกลับมาว่าต้องการบวชมื้อนี้เลยนะครับบวชในมื้อนี้ได้ครบ5พอดีเลยนะครับ5 รูปพอดีเลยครับสำหรับ วัดบ้านเฮาในปีนี้นะครับ บอกเคยมีพระคุณเจ้านะครับจำพรรษานะอยู่ในวัดครบ5 รูปเกียวัดบ้านเฮาหรืออาจจะมีกับบ่ฮู้หรือว่าผมก็จำบ่ได้นะครับ มานี่นะครับมีพระคุณเจ้านะครับเพราะฉะนั้นจึงฝากไปถึงนะครับพี่น้องของเฮานะครับแม่ออกแม่ตนนะครับพี่น้องเฮา พุทธศาสนานะครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาได้ใส่บาตรกันเด้อครับเด้อผู้บ่เคยใส่ก็ขอให้ใส่ นะครับผู้ใดบ่เคยว่างวัดก็ขอให้มาวัดมานี่ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮากับ พระคุณเจ้าเฮานะครับมีครบ5 รูปแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็ต้องนะครับจักเพศจักอย่างนั้นที่เฮาเคยจัดเวรกันไว้นะครับเคยจัดเวรกันไว้ก็ให้นำมาปฏิบัติคือเก่าเด้อบัดนี้เด้อเอาเวรกลุ่มใดเป็นกลุ่มใดก็คงสิพ่อ จำกันได้อยู่นะครับเนาะว่ากลุ่มใดเป็นเวรมือใดมือใด นะครับบ่ได้มากก็เฮ็ดแล้วก็ฝากกันมากก็ได้นะครับฝากคนมากก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าเฮ็ดเองมาเองนะครับกับบุญกุศล ครับถวายเพิ่นเลยก็ได้ ย่างไปก็ถวายเพิ่นเลยก็ได้คือกัน ครับได้คือกันได้คือ ครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเฮาเด้อให้นะครับมันเป็นหน้าที่ ครับเป็นหน้าที่ของพี่น้องของเฮาเด้อบัดนี้นะครับทุกคนทุกท่านนะครับบ่แม่นว่าบ่แม่นหน้าที่กูบ่แม่นนั่นว่าบ่แม่นของหน้าที่แต่ผู้เฒ่าดอกไปวัดไปว่าบ่แม่นเด้อครับบัดนี้ นะครับ พี่น้องเฮานะครับให้ช่วยกันนะครับ ในการมาวัดมาว่านะครับมาหรือว่าย่ามเช้านะครับบ่มีเวลาที่มาวัดได้ก็ให้ ลุกจะเช้าเขา เก็บอาหารการอยู่การกินแล้วมาใส่บาตรนะครับมาใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรอยากพบเพิ่นว่าเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างทานให้เจ้าของ นะครับ เวลามาใส่บาตรครับพี่น้องเขาเตรียมน้ำมานำก็ดีนะครับเด้อใส่บาตรเตรียมน้ำพอจะใส่แล้วก็ หยาดน้ำนะครับอุทิศส่วนบุญกุศล นะครับฝากแม่ธรณีไปให้นะครับกับญาติพี่น้องของเฮาหรือว่าญาติพี่น้องของเฮามารับบ่ได้เพิ่นก็ว่าผู้ที่เป็นพี่เป็นน้องเฮานั่นล่ะครับเจ้าของผู้ใส่นะครับก็ได้รับผลบุญผลกุศล นะครับคือจังไปรษณีย์นะครับ นำจดหมายไปส่งนะครับ แต่ว่าไปส่งแล้วผมมีคนรับนั่นเดียว ซองจดหมายนั่นก็ตีกลับมาหาเฮาคือเก่าบุญก็คือกันนะครับเมื่อไปนะครับเฮาอุทิศไปให้แล้วยังรับบ่ได้บุญตัวนั้นนะครับก็ย้อนกลับขึ้นมาหาเฮานะครับ ย้อนกลับขึ้นมาหาเฮาคือเก่าแล้วก็เพิ่นได้รับมันกับบุญตัวนั้นก็ เฮาก็ได้นำนะครับเพราะว่าเฮาเป็นเจตนาที่ดีแล้วในการนะครับใส่บาตรนะครับในการทำบุญเพิ่นว่าเจตนาที่ดีนะครับคือกุศลเกิดขึ้นแล้วนะครับบุญนั้นก็เกิดที่ใจ นะครับและเมื่อเราเป็นเจตนาดีแล้วใจบริสุทธิ์แล้วนะครับบุญบังเกิดนะครับบุญจึงบังเกิดบารมีจึงมี นะครับผมเสียนะครับผมเสียในบุญบารมีนะครับผมเสียในบุญบารมีในตัวนี้นะครับผมก็อธิษฐานในตัวเองนะครับ ผม นะครับพยายามเฮ็ดบุญสร้างน้ำมีเล็กมีน้อยก็เฮ็ดมาอย่างนี้แหละครับผมมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเกิดบังเกิดกับผมเองนะครับเมื่อนั้นผมนอนอธิษฐานนะครับลูกโทรมาว่าอยากได้รถนะครับว่าอยากรถให้รถพอแต่ว่าเห็นรถแล้วแต่บ่มีเงิน นะครับผมก็คิดว่าโอ้สิไปเอาเงินใส่นอกมาซื้อรถก็มานอนตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอบุญบารมีเคยสร้างเคยแปลงมานะครับมันสิบ่หลายก็ขอให้ดลบันดาลให้ผู้ข้า ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาดังจิตใจที่ตั้งไว้ในเถิดว่าท่าน นะพี่น้องเคยมาฝัน ว่าไปงานบุญนี่แหละบัดขับลงมามาเอารถนะครับบัดขับไปขับเอารถคนอื่นมาท่านคือจะมีคนพ่วงเอารถ